รับเงินก้อนใหญ่ไม่คาดฝันมาฟังค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์สมจิตมาทำนายดวงให้กับท่านที่เกิดวันพุธนะคะช่วงระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 กันยายน 2568 เป็นอย่างไรกันบ้างมาฟังค่ะ ด้านการเงินนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างไม่คาดฝันจากการซื้อมาขายไปนะคะนายหน้าการติดต่อประสานงานต่างๆเป็นจังหวะและโอกาสที่จะนำมาซึ่งรายได้ให้เกิดความมั่นคงแต่ก็มีมุมมีรายจ่ายอยู่ด้วยเหมือนกันดังนั้นจึงต้องบริหารจัดการด้วยความไม่ประมาทจึงจะเกิดความมั่นคงนะคะด้วยสัปดาห์นี้นะคะดาวประจำตัวนะคะโคจรได้ตำแหน่งเกษตรและมหาอุดนะคะดาวการเงินโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะคะแต่ก็มีดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะเล็งดาวเจ้าเรือนอริอยู่ที่ตำแหน่งวินาศกับดวงชะตานั่นเองค่ะการงานนะคะมีโปรเจกต์ให้ต้องรับผิดชอบมากขึ้นใช้องค์ความรู้วางแผนกลยุทธ์บริหารจัดการเป็นจุดจังหวะที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างมั่นคงนะคะท่านที่สมัครงานไว้มีเกณฑ์ได้รับตอบรับนะคะได้งานสมความปรารถนาด้วยสัปดาห์นี้นะคะดาวพฤหัสบดีร่วมกับดาวเกตนะคะโคจรสถิตอยู่ในเรือนการงานนะคะดาวการงานกุมจุดเกิดนะคะและดาวประจำตัวเองโคจรได้ตำแหน่งที่มั่นคงเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เคล็ดลับมงคลสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์แนะนำให้ท่านบูชาเทวดาประจำตัวนะคะคือเหรียญเทวดาพระพุทธนะคะควบคู่กับการใช้น้ำอบคันธมาศนะคะล้างหน้าอาบตัวนะคะเป็นประจำทุกวันเพื่อเสริมบุญญราศีให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะส่งเสริมความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะสัปดาห์นี้ต้องแบ่งเวลานะคะให้กับคู่ครองคนรักนะคะเอาใจใส่ดูแลเพื่อเติมเต็มความสัมพันธ์นะคะส่วนคนโสดนั้นมีเกณฑ์จะพบรักในสถานที่ทำงานจากการติดต่องานต่างๆมีโอกาสต่อยอดพัฒนาความสัมพันธ์นะคะด้วยดาวพฤหัสโคจรนะคะร่วมกับดาวพระเกตนะคะโคจรสถิตอยู่ที่เรือนการงานนั่นเองนะคะสุขภาพสัปดาห์นี้นะคะระมัดระวังอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและฟันนะคะรีบปรึกษาแพทย์เมื่อมีอาการนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะด้วยดาวพระเสาร์นะคะโคจรร่วมกับดาวอรินั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะฝากกดถูกใจกดติดตามเพจโหราสิทธิ์ฟันธงด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ